ตอนนี้รถที่บริษัทนี่ที่บ้านนี่ก็มีอยู่เจ็ดสิบสามคันนะทั้งหมดครับส่วนใหญ่เราก็เลือกใช้ฟูโซ่ ครับเรื่องปัญหาการใช้งานนี่ก็ผมก็ใช้ฟูโซ่มาเป็นสิบปี ผมยอมรับนะฮะว่าปัญหา ไม่มีฮะไม่ไม่ไม่จุกจิกเขาก็อำนวยความสะดวกได้ไวมาก เราก็ออกมาหากินได้ไวก็รู้จักกับบริษัท Kijsetthi นะฮะเฮียเคียงเหมือนพี่น้องกันนะก็เราใช้บริการกันทั้งต่อรถทั้งซ่อมรถมา พอทราบข่าวว่าแกเป็นตัวแทนขายฟูโซ่ ผมก็ไปซื้อเป็นเจ้าแรกเลย โอเคนะฮะว่าลูกน้องทุกคนก็ติดใจ ว่าจะซื้อเพิ่มก็บอก จะขอใช้แต่ฟูโซ่ ฮะ ด้านสวิตของ Kijsetthi นี่ผมก็ยอมรับนะฮะ ก็เคยลองใจดู สายไฮดรอลิกรั่ว ผมก็ลองเรียกดูว่ามาไหม ไม่ถึงชั่วโมงครับถึง ผมก็ถือว่ายอมรับฮะว่าเรื่องด้านบริการเขาดีฮะ เราถึงชอบใจแล้วก็ได้สั่งต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าอู่เขาต่อไม่ทันเราก็เอาที่ได้ ฟูโซ่เยี่ยมจริงๆ